สวัสดีค่ะ วันนี้ Eco House นะคะ มาที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เรามาส่งบ้านที่ Eastern Resort นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกค้าได้ซื้อบ้านของเราไปแล้ว และติดใจสั่งเพิ่มเติมอีก สี่ หลังค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เลย เป็น Type M นะคะ ขนาด สามเมตรยี่สิบคูณหกเมตร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าบ้านช่างจะลงแบบไหนกัน ไปดูกันเลย และตอนนี้นะคะช่างได้ทำการวางบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยค่ะว่าด้านหลังมันจะเป็นการวางบ้านแบบนี้ก็คือหันหลังชนกัน แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นไทยที่มีหนึ่งห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำการวางตอหม้อของลูกค้าค่ะจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องยกพื้นขึ้นอย่างต่ำเลยค่ะ สี่สิบ เซนเพื่อให้ช่างได้ service ท่อด้านล่าง และระบายอากาศได้ดีในอนาคตนะคะ ลูกค้าจะทำเป็น step ทางขึ้นจัดสวนเพื่อความสวยงามนะคะของลูกค้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย และนี่นะคะคือภายในของบ้าน Type M นะคะหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าจะมีประตูหนึ่งประตู หน้าต่างบานกระทุ้งหนึ่งแล้วก็ภายในผนังจะเป็น ดับเบิลยู พี ซี ทั้งหมดเลย มีกุหัวเตียงเป็นผนัง ดับเบิลยู พี ซี เหมือนกันปลั๊กสวิตช์ไฟกิ่ง เราติดตั้งให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีจุดต่อแอร์ มีเบรกเกอร์ไฟ มีทีวีนะคะ เป็นปลั๊กทีวีที่เราเอ่อติดตั้งให้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในห้องน้ำกันนะคะ และนี่นะคะจะเป็นภายในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอันนี้นะคะ ลูกค้าขอขนาดเมตรยี่สิบนะคะหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ ความกว้างจะประมาณนี้ ไม่แคบไปไม่กว้างไปก็คือพอดีสำหรับลูกค้าใช้งานได้เลย เพราะว่าที่ลูกค้าขอห้องน้ำไซส์นี้เพื่อให้ห้องนอนของลูกค้ามีขนาดกว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็กระจกบานกระทุ้งนะคะ ลูกค้าขอเปลี่ยนสเปคเป็นไว้ด้านบน เพื่อที่ลูกค้าจะติดมุ้งลวดและสามารถเปิดระบายอากาศได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปดูด้านนอกกันนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของบ้าน Type M หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ และหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจทำรีสอร์ทหรือทำบ้านพักต่างๆนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ที่เพจ Eco House เลยค่ะ